ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นพาเด็ดการไล่มัน ไป ไป พวกศักดินา หากินบนหลังเรา เหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา สำราญบนหัวคนสามัญของคนมันออกไป พวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามัญของ ปลดมันออกไป
ครับพี่น้องครับเมื่อกี้ เสียงหายไปนิดหนึ่งนะครับต้องรีสตาร์ทโปรแกรมใหม่ ก็เป็นว่าช่วงที่2นี้นะครับ น่าจะเป็นคลิปอันใหม่นะครับ ก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องนะครับต่อเนื่องจากที่ได้พูดไปเมื่อกี้นะเผื่อพี่น้องมีความเห็นมีอะไรนะครับจะได้ นะครับนำมาพูดคุยกันสรุปว่าเมื่อกี้นะครับผมได้พูดว่ากษัตริย์ภูมิพลเนี่ย โดยสภาวะการที่เราได้สังเกตมาตลอดเนี่ย นะครับการที่พระองค์ไม่ได้ปรากฏตัวในงานวันเกิดหรือว่าช่วงผ่านมาวันสำคัญสำคัญต่างๆนั้น ก็เรียกว่าช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยนะครับไม่ค่อยไหวแล้ว หลังการรัฐประหารดูเหมือนว่าพยายามจะ เสด็จออกมานะครับก่อนรัฐประหารนี่ยังไป นะครับไปดูโครงการช่างหัวมันนะ จนกระทั่งล้มคุณยิ่งลักษณ์ได้เนี่ย จากนั้นก็ออกมาก็ปรากฏว่า นะครับจะไปดูลมดูอากาศดูทะเลดูอะไรบ้างสบายใจเนี่ยหลังจากที่ผ่านการรัฐประหารไปประมาณสัก นะครับ 4 5 2-3 เดือนมั้งนะครับ ก็ออกมาบ้างแต่ว่านะครับจากนั้นอาการก็ดูจะแย่นะครับดูจะแย่ ก็แถลงการฉบับที่1ที่เราได้พูดกันไปเมื่อกี้ว่าแถลงการนะครับที่เราได้เห็นนั้นนะครับ ฉบับที่1นี้เริ่มตั้งแต่วันที่6สิงหา57นะครับ วันนี้ถึงฉบับที่25ละ คือหลังรัฐประหาร5เดือนเนี่ยนะครับ3เดือนเนี่ยนะครับ6สิงหาเนี่ย2เดือนกว่าๆพระองค์ก็ นะครับประมาณ3เดือนนะก็ ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วนะครับครบปีก็ว่างั้นตอนแรกก็บอกครบปีก็นะครับนะ ต้องไปตรวจหน่อยเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ครบก็เอาเข้าไปอยู่ศิริราชแต่หลังจากนั้นนี่ก็ไปไหนนะไม่ค่อยรอดแล้วก็ต้องอยู่นะครับอยู่โยงยาวเลย ก็มีถวายรายงานมาเรื่อยๆเนี่ย แต่ว่านะครับก็มีข่าวลือว่าใช้สายยางบ้างไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราดูอาการแล้วเนี่ยนะครับช่วงปีหลังเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะธันวาปลายปีเราก็รอตลอดว่าพระองค์จะออกมานะพูดแสดงตัวอะไรไหมเนี่ยท่าทางจะไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าภาพที่เราได้เห็นหลังรัฐประหารมานี่ นะผมจำได้ว่าจะมีก็ 2-3 โอกาสแต่ละโอกาสที่ออกมาไม่ว่าพระราชินีหรือว่ากษัตริย์ภูมิพลสภาพเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว โดยเฉพาะกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเหมือนจะไม่รับรู้อะไรได้เต็มที่พูดไม่ได้แล้ว นะครับก็เลยต้องมาตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะอะไรยังไงแน่ไหวหรือเปล่าแล้วช่วงปีหลังนี่นะครับโดยเฉพาะปี59มานี่เนี่ย นะครับไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นเลย จริงๆตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาแล้วก็ไม่เห็น ก่อนวันเกิดเราคิดว่าจะได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าหายไปจากนะครับ Public Eyes เนี่ยนานพอสมควรละ แล้วพอคุณยุงเลนเย็นลมป่ามาพูดว่านะในเมษาเนี่ยนะครับถอดสายยางแล้วไปแล้วเนี่ยนะครับผมก็เลยมานั่งดูเอ๊ะมันเป็นจริงไหมก็พยายามจะดูนะแถลงการต่างๆเนี่ยแต่น่าสนใจตรงที่ว่าเดือนเมษานั้น ไม่มีแถลงการออกมาเลยทั้งที่ก่อนหน้ามีนามีแล้วกระโดดมาอีกทีนึงเหมือนอาจจะนึกได้หรือเปล่านะพฤษภาเนี่ยถ้าไม่ออกก็เดี๋ยวคนสงสัยละ แต่จะออกว่าอาการยังไงก็ต้องนะครับพยายามให้มันเนียนสอดคล้องกับที่ผ่านมาหรือเปล่า นี่ก็น่าคิดนะครับ แต่นะครับในขณะที่ ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็มีคนสงสัยว่าแล้วใครอำนาจไปอยู่ที่ใครนะครับไม่ว่าสภาพที่อยู่แล้วก็สั่งการได้ถ้าสั่งการได้ก็เครือข่ายเขานี่ก็โอเคไม่ต้องสั่งเป็นอะไรมากมายถ้ายังมีสติสัมปชัญญะแต่ถ้าไม่มีเนี่ย นะครับพฤติกรรมต่างๆที่ออกมาอำนาจอยู่ในมือใคร นะครับ ที่จริงมันก็มีทุกคนก็ที่มีอำนาจอยู่เนี่ยถ้ากษัตริย์สั่งการไม่ได้ก็ทุกคนก็ต้องรักษาอำนาจของตัวเองอยู่แล้วแต่สิ่งที่สูงสุดนั้นก็คือเจตจำนงคำสั่งการเนี่ยกษัตริย์ภูมิพลนั้นมีเวลาที่จะสั่งการ ให้กลไกเครือข่ายเขาได้ปฏิบัติตามเจตจำนงของกษัตริย์ภูมิพลชัดเจน ตั้งแต่รัฐประหารปี 49 นะครับ ก็คือกำจัด ทักษิณกำจัดกลไกเครือข่ายของ ทักษิณและก็อยากให้ประชาชนมีโอกาสส่งตัวแทนแล้วก็ให้คนอย่างทักษิณเนี่ยเข้าไปท้าทายอำนาจเขาได้อีกนะครับเราก็เห็นชัดเจน นอมินีของทักษิณมันก็ยังฆ่าไม่ตายสิเขานี่บอกเอาให้เฮี้ยน จัดการให้เฮี้ยน สลายเหลืองสลายแดงเอาทหารเข้ามาแล้วก็ทำให้ประเทศชาติสงบ นะครับไม่มีการแตกแยกแต่ทุกคนจะต้องอยู่ใต้อุ้งตีนของ นะครับระบอบราชาธิปไตยถึงแม้จะต้องใช้ทหารมาใช้ลูกไม้หนักๆจนขัดสายตาชาวโลกเขาก็ใช้ เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ว่าเจตจำนงมันอยู่กลไกเครือข่ายมันอยู่ก็น่าจะสมเหตุสมผลที่สุดต่อให้กษัตริย์ภูมิพลนะครับถอดสายยางและสิ้นชีพไปแล้วจริงๆเหมือนลุงเย็นลมป่าว่านะครับ ก็ต้องถือว่า กลไกเผด็จการมันยังอยู่ครบ แล้วเจตจำนงที่ว่ากันนั้นนะครับเป็นเจตจำนงซึ่งต้องการที่จะ ใช้ความเด็ดขาดในการ กุมอำนาจให้อยู่ในเครือข่ายและผมก็บอกไปว่าทหารและเครือข่ายเผด็จการมันอยู่กับอำนาจและผลประโยชน์และมันก็ได้ทำผิดทำชั่วไว้กับประชาชนเพราะนั้นมันจำเป็นต้องเกาะอำนาจกษัตริย์ต่อกษัตริย์เองก็ต้องการอยู่อย่างปลอดภัยก็ต้องอาศัยคนเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้น ฝนตกขี้หมูไหลคนจะไรมาพบกันมันพบกันมานานแล้วมันอยู่เป็น10 ปีมาแล้วกลไกเครือข่ายมันยังอยู่เต็มที่บทสรุปก็คือถ้าพี่น้อง จะสู้นะสู้แบบกึ่งๆกลางๆไม่ได้หรอกครับนี่คือเกมล้มช้าง ใครที่หวังว่ากษัตริย์ภูมิพลไปแล้วไม่มีใครเกรงใจใครมันมีส่วนดีอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่ดีทั้งหมดหรอก เพราะกลไกที่เขามีอยู่นั้นเขาเล่นพูดเป็นภาษาเดียวกันกรณีธรรมกายเราเห็นชัดที่สุดนี่ผมสรุปที่ผมพูดมาทั้งหมดนะ เห็นชัดที่สุด เมื่อเขาพุ่งเป้าไปที่อันไหนเนี่ย ความเห็นของคนที่อยู่ในเครือข่ายเขามันเป็นหมดมันเกลียดอะไรก็เกลียดเหมือนกันชังอะไรก็ชังเหมือนกันสิ่งชั่วร้ายยังไงหลักการดีๆยังไงมันไม่สนแต่มันจะเชื่อคนของพวกตัวเองทั้งนั้น นะครับ นี่ปัญหาประเทศไทยมันอยู่ตรงนี้แล้วเราคิดจะสร้างสิ่งใหม่ซึ่งมันเป็นประชาธิปไตย แล้วมันตรงข้ามกับสิ่งที่เป็นเจตจำนงของเจ้าของระบอบนี้เนี่ย งานไม่ง่ายนะครับ แล้วพี่น้องนะครับที่ฟังกันอยู่เนี่ย ผมก็ได้ชี้แจงไปว่าแนวทางมดแดงล้มช้าง เกิดจากความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็รู้ว่าทางคุณทักษิณนั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกรเขาได้ทันทีทันใด ต่อให้เปลี่ยนราชการไปแล้ว การที่เข้าเจาะเข้าไปหาอำนาจเขานั้น ถ้าจะไปหักล้างกันมันต้องใช้แรงเยอะมาก และเขาไม่คิดจะทำตรงนั้น นะครับ เพราะพวกเราต้องลุกขึ้นมาแล้วจะให้ภาระเนี้ยไปเป็นภาระของใครคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้แล้วก็จะได้หวังว่าคุณทักษิณจะต้องมายืนข้างเราแบบตายตัวนะ กษัตริย์ภูมิพลไปการดีลทางอำนาจมันอาจจะง่ายกว่าสมัยภูมิพลอยู่ก็ได้ แล้วก็เมื่อเขาอ่อนลงมาบ้างนะครับประชาชนลุกขึ้นมานั่นแหละเขาก็พยายามจะต่อรองยิ่งเราเข้มแข็งแล้วเข้มแข็งไม่จริงนะ เขาก็จะมองอันตรายแล้วเขาก็จะหาทางจัดการเราด้วยการดึงคุณทักษิณไปเหมือนกับที่เขาเคยดึงคุณยิ่งลักษณ์ไป นะครับ อำนาจผลประโยชน์และตัวกลไก การใช้อำนาจต่างๆเขามีอยู่ครบเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่คุณทักษิณจะไปต่อรองกับเขา เพื่อที่จะอยู่ใต้ระบอบที่นะครับถ้าเขาได้แน่นอนอยู่แล้วเขาไม่เสียของหรอกแต่เขาจะลดตรงนั้นตรงนี้เพื่อให้พอไปกันได้แล้วก็เกลี่ยประโยชน์ให้แต่ละคนไปแล้วก็ไปสยบแทบเท้าราชวงศ์จักรีเหมือนเดิมเนี่ยเป็นไปได้สูงมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปหวังพึ่งใครไม่ได้หรอก ตัวจริงของจริงคือพวกเราที่เข้าใจปัญหาตรงนี้ นะครับอย่าไปฝากความหวังไว้ที่ใครพวกเราต้องเข้าใจว่าสู้กับเผด็จการเนี่ยประชาชนต้องลุกขึ้นมาสู้ มดแดงล้มช้างก็แปลว่าพวกเราเนี่ยทุกคนต้องลุกขึ้นมาร่วมกัน เราแต่ละคนตัวเราเนี่ยมันเล็ก ต้องอาศัยจำนวนมหาศาลต้องอาศัยความกล้าต้องอาศัยการรวมตัววางแผนกันเพราะว่านะครับ เราไม่ใช่มดเราเป็นมนุษย์เนี่ยแต่ว่าแยกเรามาแต่ละตัวแต่ละตัวเทียบกับกลไกอำนาจเขานั้นเราสู้เขาไม่ได้ แต่เราเนี่ยเหนือกว่ามดตรงที่ว่าเราเนี่ยสื่อสารกันได้เราเรียนรู้ได้เราปรับตัวได้เราใช้ความฉลาดได้เราอยู่ในกลไกเครือข่ายของโลกซึ่งมันมีกฎหมายสากล มันมีหลัก นะสากลมันมีหลักศีลธรรมจรรยามันมีมโนสำนึกของคนของเพื่อนร่วมชาติมนุษย์มันเปลี่ยนได้มันมีศักยภาพในการเรียนรู้ปรับตัว ใช้สติปัญญา นะครับพวกเราก็ต้องเชื่อมั่นในพลังของ นะพี่น้องร่วมชาติเราแล้วก็พลังที่เป็นฐานอยู่แล้วนะครับของพี่น้องที่ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย นะครับ แล้วก็ส่วนการทำงานของพวกเราต่อจากนี้ไปนั้นนะครับผมก็คิดว่าต้อง วางเป้าหมายให้มันชัดแล้วก็ต้องมีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น นะครับแล้วก็ต้องปรับตัวให้ดีเพราะอันตรายเบื้องหน้ามันไม่ธรรมดานะพี่น้องผมก็ต้องบอกพี่น้องเอาไว้การที่ผมขอชื่อพี่น้องมานั้นผมถึงบอกว่านะผมไม่มีบุ่มบามแล้วใครก็ตามจะไปขอชื่อพี่น้องเพื่อรวมเนื้อรวมตัวกันเนี่ยถ้าจะจดชื่อเป็นบันทึกเป็นอะไรไว้เนี่ยพี่น้องต้องระวังให้ดีสำหรับในประเทศไทยนะ ถ้าไว้ใจกันก็ติดต่อกันอะไรกันแต่ถ้าใครมาขอรวบรวมรายชื่อจากประเทศไทยแล้วจะส่งมาให้ผมเนี่ย ผมขอให้พี่น้องตั้งถ้าไม่ใช่คนที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายรู้ใจกันเนี่ยอย่าได้ให้นะครับเพราะว่าของผมนั้นส่งมาโดยตรงมาดีกว่าผมให้ทั้งอีเมลให้ทั้งลิงก์ไปแล้วพี่น้องส่งมาอย่างนี้นะครับถ้ามันมีนอมินีมีคนที่ไปรับต่ออีกทีเนี่ยถ้าพี่น้องไม่มั่นใจ ก็อย่าได้ไว้วางใจใครหรือให้ใคร นะครับพี่น้องต้องป้องกันตัวเองให้ได้แต่ถ้ามาถึงผมแล้วไม่ต้องห่วงนะครับผมยืนยันนะครับเอาละพี่น้องครับมีทักทายพี่น้องต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกันนะคุณเพียรทอง นะโอ้ ไม่สามารถแชทได้หรือข้อความไปถึงแชทไม่ได้ คุณเพียรทองบอกว่าสุขภาพดรโอเคนะเป็นห่วงนะครับพวกเราทุกคนค่ะนะครับ ก็นะครับก็ ดีครับดีสุขภาพดีขึ้นแล้วครับก็ต้องดูแลตัวเองนะครับตอนนี้ก็ นะพอคือเมื่อก่อนนี่ ตอนที่อาการมันจะเริ่มแย่เริ่มไอเนี่ยผมทำก๋วยนะข้าวขาหมูทานนะครับทำข้าวขาหมู แล้วก็ทำอะไรเนี่ยนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น แล้วแต่ละครั้งที่ทำเนี่ยนะแล้วก็มี ข้าวมันไก่ด้วย 3-4 สัปดาห์ติดกันเนี่ยทำอาหารอย่างเงี้ยแล้วแต่ละครั้งเนี่ยก็เอากากหมูมานะพี่น้อง ไปซื้อหนังหมูมาที่อเมริกามันสะอาดนะแล้วก็มีถูกๆนะครับเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ทำเป็นกากหมูโอ๊ยกินมื้อไหนก็อร่อยมื้อนั้นนะ โอ้หลังจากนั้นไม่นานปรากฏว่านะครับอาการไอ้ท้องอืดท้องเฟ้อเริ่มมาแล้วครับกรดไหลย้อนเนี่ย แล้วก็เริ่มไม่สบายนะครับไม่สบายท้องอ่ะ ท้องพุงป่องออกมาอย่างเงี้ยนะครับมันลมจริงๆลมเยอะจริงๆนะครับ ก็ แล้วก็บังเอิญว่ามันนะครับมาเป็นหวัดเพิ่มเติมได้อีกเล็กน้อยเนี่ย นะครับมันก็เลยเกิดอาการทั้งอึดอัดแล้วก็ไอจะไออะไรออกมาเนี่ยแล้วคันคอ คือไอตัวเสมหะทั้งหลายที่มันมีอยู่แล้วก็ถูกลมมันดันขึ้นมาเนี่ยมันก็เข้ามาที่คอใช่ไหมครับพอเข้ามาที่คอมันก็คัน แล้วก็แค่ลมอัดอยู่นั้นเราก็อยากจะ คือนะครับมันก็อยากจะไอออกมานะครับแล้วผมเป็นคนที่ รำคาญนะครับมันทนไม่ได้ก็พยายามจะเอาออกมาเนี่ย นะครับก็ เป็นความทุกข์ระทม <laughs> ไม่ใช่ระทมเป็นความทุกข์อยู่ระยะหนึ่งนะครับ จนกระทั่งต้องมานึกถึงเรื่องว่าโอ้คนเราเนี่ยสุขภาพไม่ดีเนี่ยนะพูดไปก็ไอไปมันก็นะไม่ ดูไม่ดี ก็เลยจริงจังกับสุขภาพทานน้อยลงนะครับ ไม่ใช่จัดรายการ5 ทุ่ม นะหิวหน่อยก็ต้องไปทานเนี่ยตอนนี้ปรับตัวใหม่ละ เมื่อก่อนนั้นก็ นะครับวันหนึ่งทานมื้อเดียวนะครับพอช่วงหลังเนี่ยพอตื่นเช้าอะไรหน่อยต้องทำงานนะครับผมมีงานประจำที่ต้องดูแลเนี่ยก็พยายามจะทาน3มื้อ นะครับ พอเปลี่ยนไปปุ๊บมันก็ยิ่งกินเยอะมันก็หนังท้องก็ขึ้นนะพี่น้องพอหนังท้องขึ้นปุ๊บไปกินหนังมันหมูอะไรหมดเนี่ยมันอึดอัดเลยคนมันผอมมาตลอดชีวิตอะพี่น้อง นะครับก็เรื่องสุขภาพสำคัญนะพี่น้องก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับพี่น้องก็เช่นกันดูแลตัวเองนะครับ นะอย่าประมาทนะครับ ตระกูลใดที่เคยให้ความรักความหลงกลับเป็นซาตานช่วงตาสว่างนะครับ นะครับคุณรมรัน เพจไอ้หมอปากผีโจมตีธรรมกายแสดงว่ามองตารู้ใจเหมือนดร.ว่าก็ชัดเจนครับชัดเจน นะครับคุณเพียรทองว่าส่วนมากไม่ได้ฟังสดแต่ฟังเป็นคลิปนะครับก็ไม่เป็นไรครับสดก็ได้เป็นคลิปก็ได้พี่น้องมีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับหรือจะแสดงความเห็นก็ถือว่ามาร่วมกันผมก็จะได้บันทึกเอาไว้ให้พี่น้องที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆแล้วก็ทั่วโลกที่ฟังรายการ สดหรือว่านะครับฟังคลิปเนี่ยได้ ฟังความเห็นพี่น้องไปด้วยนะครับคุณชัยรัตน์บอกว่าสวัสดีครับนะครับ ดร.เพียงดินผู้รักประชาธิปไตยและเสรีภาพขอให้ท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดเวลาครับขอบคุณครับขอบคุณครับเช่นกันครับอโรคยาปรมาลาภานะ ผมคิดว่านะครับถ้าร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยนะ ทำงานเหนื่อยเนี่ยนะครับ ถึงจะต้องลำบากหาเงินหาทองลำบากเนี่ยแต่ถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะครับกินข้าวปุ๊บก็อร่อย กินข้าวก็อร่อยถ้าร่างกายดีนะครับถ้ายิ่งทำงานหนักเนี่ยยิ่งกินข้าวอร่อย แล้วก็หลับก็หลับดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดพวกเราขอให้คิดถึงเรื่องว่าถ้าเราสุขภาพแข็งแรงเนี่ยนะครับ ปัญหาใดๆทั่วไปเนี่ยนะครับมันไม่ได้เลวร้ายหรอก ปัญหามาปัญญามีก็คิดนะครับสุขภาพจิตนะครับถ้าเราเครียดอะไรเกินไปก็ต้องพยายามผ่อนคลาย นะครับ เพราะว่าถ้าสมองเรามีเนี่ยนะครับไม่ง่วงไม่โกรธไม่โมโหหรือไม่ป่วยไม่ไข้ใดๆเนี่ย เราใช้สติปัญญาแก้ปัญหาได้ นะครับ ส่วนร่างกายนี่ก็เหมือนกันนะครับถ้ามีแรงเนี่ยจะทำอะไรมันก็สบายจะคิดการอะไรจะช่วยใครมันก็ทำได้ แต่ถ้าร่างกายเราไม่ไหวซะแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไปช่วยใครไม่ได้แม้กระทั่งจะคิดจะอะไรเนี่ยก็ไม่ไหวพี่น้องเราปวดฟันเนี่ยหรือไม่ก็ปวดหัวดิโอ้โห ประชาธิปไตยอะไรไว้ทีหลังแล้วนะไว้ทีหลังแล้วเพราะนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับดูแลตัวเองกันให้ดี นะครับ ความปลอดภัยนะครับ การเดินทางการกินการอยู่นะครับ ไปที่มดแดงล้มช้างนะครับมีพี่น้องไปไหมเนี่ยมี8รายอยู่นะครับมดแดงล้มช้างสถานีรู้สึกไม่มีคนไปดูคลิปเก่ามากกว่าคลิปใหม่เท่าที่ผมดูนะครับ อันนี้จะ ปิดไปเลยครับ ครับมี 9 รายนะครับ9 รายแต่พี่น้องไม่จำเป็นนะครับฟังสดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปฟังแห้งๆกันได้แต่ว่าใครที่สามารถจะกลั่นออกมาเป็น MP3 ได้ช่วยหน่อยนะครับเอาไปส่งให้พี่น้องเราได้รับรู้ แล้วก็สัญญาว่านะครับจากนี้เนี่ยจะทำในเชิงรุกมากขึ้น แล้วก็วิธีการนำเสนอก็อาจจะนะครับเครือข่ายที่พี่น้องส่งชื่อมาแล้วนั่นพี่น้องจะได้รับข่าวสารจากผมมากขึ้น แล้วผมจะเริ่มโทรศัพท์หาพี่น้องนะครับเพื่อกรอง ว่าพี่น้องทำงานในจังหวัดของตัวเองแล้วจังหวัด6จังหวัดที่เพิ่งจะ ผมประกาศไปถ้าเกิดเขาประกาศเป็นทางการจริงๆนะผมก็ได้ข่าวมาว่า ทางมหาดไทยเขาก็ออกมาแก้ตัวว่ายังไม่ได้แยกเป็นข่าวลือโคมลอยแต่ว่านะครับพวกนี้เนี่ย นะครับถ้าเรามองในแง่ร้ายเนี่ยการแยกเป็นจังหวัดเนี่ยเขาสามารถจะตัดทอนอิทธิพลเดิมๆของคนในจังหวัดเดิม นะครับ แล้วก็สามารถจะสร้างเครือข่ายอำนาจใหม่เข้าไปได้ส่งผู้ว่าคนใหม่เข้าไปแล้วก็เอาคนของเขาเข้าไปจัดการ แล้วสามารถจะสร้างจังหวัดทหารบกเข้ามาควบคุมพวกเราได้ง่ายขึ้นอีกนะครับ ตามมาหมดงบประมาณก็จะเพิ่มขึ้นยิ่งมันอยู่ในอำนาจต่อเนี่ย 4-5 ปีนี่พี่น้องดูแต่งบประมาณทหารเนี่ย จากเดิม 70,000 80,000 ล้านต่อปีนะตอนนี้มัน 200,000 กว่าแล้วนะครับ นะครับ2เท่ากว่าเกือบ3เท่าแล้วครับ คือเกือบนะ 250% นะประมาณนั้นนะครับคิดดูเถอะแปลว่าเมื่อปีนู้นนะครับ ใช้100บาทเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาเป็น250อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เลวร้ายที่สุดนะครับคุณทีโอสวัสดีครับนะครับคุณรัฐม คุณชัยรัตน์นะครับยังอยู่นะครับ มีใครอีกเนี่ยคุณ นะครับก็ไม่มีพี่น้องพูดอะไรมากนะพี่น้องก็เอาเป็นว่านะครับก็คงจะ สั้นๆแค่นี้นะครับ ช่วงที่2ขอบคุณอยู่กันจน นะครับ วาระนะครับท้ายของรายการเลยนะครับ เพลงปิดท้ายรายการวันนี้นะครับ ไปฟังเพลงของคุณวันก่อนนะครับต้องบอกพี่น้องเพลงนี่หรือเมืองสวรรค์นี่เป็นเพลงที่ไฟเย็นเขาแต่งนะครับ แล้วก็ทางคุณแป้บางสนานนะครับรับเชิญเข้ามาเป็นผู้ขับร้องนะครับเพราะดีนะครับ ช่วงนี้คุณแป๊ะบางสนานนะครับกำลังจะเดินกิจกรรมเรื่อง การปั่นเพื่อสันติภาพนะครับผมได้ นะไม่ทราบได้ฟังมาจากนะครับใครเนี่ยเอามาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าแกจะเดินสายไปกับ พี่น้องนะตามที่ต่างๆโดยเฉพาะยิ่งจะไปยุโรปด้วยแล้วก็พอไปปุ๊บก็จัดกิจกรรมระหว่างกลุ่มคนไทยต่างสีนะครับ แล้วก็คุยกันในเชิงบวกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพลังด้านบวกอีกด้านหนึ่งก็พยายามจะระดมทุนอะไรกันอยู่นะเท่าที่ดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า สามารถจะช่วยเหลือกันได้ถ้าพี่แกไปนะครับจริงๆเป็นน้องผมกำลังคุณแป๊ะนะครับ ไปขอความสนับสนุนอะไรเนี่ยก็ถ้ากิจกรรมอะไรที่พอจะช่วยกันได้นะครับพี่น้องก็ช่วยกัน ลงเอยวันนี้นะครับ เพลง นะครับเอาเพลง รอวันเธอกลับมานี่เพลงของคุณแป๊ะเหมือนกันนะครับที่ร้องเอาไว้ นะกำลังดู อ้าวมีเพลงถูกหลอกได้ไงของคุณแป๊ะบางสนานเพลงนี้ผมไม่เคยได้ยินนะแปลก นะครับลองฟังดูไหมพี่น้องนะครับ นะครับ ถูกหลอกได้ไงนะครับ เพลง คุณแป๊ะบางสนานเข้าใจว่าน่าจะแต่งคำร้องแล้วก็ทำนองด้วยตัวเองนะครับ นะครับลองฟังดูเดี๋ยวผมเปลี่ยนระบบเสียงนิดนึง ขอบคุณนะครับที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ ตอนนี้ที่เมืองไทยนี่บ่ายวันจันทร์แล้วนะครับก็ทำงานสัปดาห์ใหม่ก็ขอให้การงานรุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับ เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะครับอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่าน นะครับแล้วเราพบกันใหม่โอกาสหน้านะพี่น้องนะสวัสดีครับ
น้องนางของพี่คนดีถูกหลอกได้ ไง ไปเชื่อบักไซหัวหมูเคราเพชรที่ไหนไม่รู้ กลัวเจ้าถลำพาชาติชอกช้ำเพราะโดนเป่าหู เกลียดพี่เหมือนเป็นศัตรู เจ้าลืมเจ้าทิ้งพี่ลง ผู้คนบางตาแต่หาไม่เจอคน ดี ที่มาวันนี้พี่เชื่อว่ารักเรายังมั่นคง พี่เที่ยวตามน้องผู้ร้องเรียกหาเสียทั่วเขตน้อง เจ้าดำไปนั่งล้อมวง คุ้มไข่ให้ลุงจำลอง ถูกหลอกให้หลงให้คิดเครียดแค้นด้วยคำหยาบคาย ใช้เจ้าเหมือนควายทอดกายพาชาติลงคลอง อ้างดินอ้างฟ้ามันสมควรไหมเจ้าไม่ตรอง พวกเขาได้สมใจปอง ปล่อยเจ้าให้นอนหน้าไม่ กลับใจเสียที อกพี่ยังรอแก้วตา ล้างหน้าล้างตาจับมือร่วมพัฒนาชาติไทย กู้ชาติปวนเมืองเติมฟืนเติมเชื้อจะลุกเป็นไฟ กี่คนต้องชอกช้ำใจ ใช่ใครคนไทยด้วยกัน กลับใจเสียที อกพี่ยังรอแก้วตา ล้างหน้าล้างตาจับมือร่วมพัฒนาชาติไท กู้ชาติปวนเมืองเติมฟืนเติมเชื้อจะลุกเป็นไฟ กี่คนต้องชอกช้ำใจ ใช่ใครคนไทยด้วยกัน กลับมารักกันช่วยกันสร้างสรรค์ประชาธิปไตย ผ่านมาให้มันแล้วไป เถิดนะขวัญใจ ของพี่